ครับแล้วก็มาอยู่กับในเกม Six War Legacy นะครับ เราจะมาเล่นโหมดของการแข่งขันโหมด มาดูนะครับ แล้วผมเลือกเป็นนักผมจะได้แข่งกับใคร ผมได้แข่งกับนักสเก็ตบอร์ด ดูซิผมจะชนะหรือเปล่า ผมขอใช้โปรนะ ผมอยู่ป่าไม่ต้องใช้ผม งั้นก็ใช่อย่างที่ผมเป็นนะครับ โอ้มาแล้วเหรอ ผมต้องเลือกใครมา เลือกอันนี้มาสองคน ใคร บุกเลยครับ จะได้จบไวๆเพราะตอนนี้ผมง่วงมาก ผมอัดคลิปตอน 5 ทุ่ม 34พรุ่งนี้ผมต้องสอบ นะครับ ผมก็นอนดึกหน่อย โอเค เราจะซื้อหรือเปล่า ยิงธนูมาสิยิงยังตายเลย เฮ้ยแม่งโอ้มันก็ผม พูดแรงอยู่นะ จริง โพไซดอนโดนแน่ๆวันนี้ผมเลือกเดินไม่เก่งกันครับ แรปเตอร์ เฮ้ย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 ชนะแล้ว แล้วก็มีไว้บ้าง มาแข่งกันต่อนะครับ แล้วก็ ผมจะเอาให้จบเลยนะภายในทีเดียว เพราะผมอยากได้อะไรคือชั่วโมง ยายผมคนดุ เก่งนะครับ ดูแล้วผมเจ็บใจเลย ที่จริงผมไม่ควรนอนดึกนะโอเค มีใครเชื่อผมมั้ง ผมต้องพูดเบาๆห้ามให้ยายได้ยินถ้ายายได้ยินยายจะ รู้นะครับ ยังไม่นอนอีกเหรอเที่ยงคืนแล้วพรุ่งนี้มีสอบ ทุกคนใกล้จะปิดเทอมแล้วนะครับ ปิดเทอมแล้วกด1ยังไม่ปิดกด2กดมาเลย แล้วก็นี่ครับผมโหลดโปรครับ ถ้าอยากโหลดโปรก็พิมพ์คำว่า โปรเกม Six War Legacy นะครับ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน เฮ้ยไม่เรียกซอมบี้นะ แต่มันก็เป็นใช้ได้ ถอยครับ ถอย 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 ชนะแล้ว ผมจะได้จบเลย เพราะผมง่วงมาก แข่งกับใครอีก นักปีนเขาเหรอ อัปเกรด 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 ผมเลือกคนยักษ์ดีกว่าอย่างนี้ อ้าว มาแล้ว ผมจะลองเล่นแบบไม่ใช้อาวุธ ตรงที่ผมกดนะครับ ตรงที่เป็นรูปสายฟ้า มาดูกันว่าผมจะรอดไหม ใครจะให้ผมบุกเลยบ้าง ตอนนี้การแต่งตัวตามมา ประเทศไทยเป็นยังไง กระดุม กระดอง กระดัง กระดุม อ่ะ เหนื่อยแล้ว อ่ะ ไปมา บุกเลย วอชแชร์ ให้ตายไป ยุทธศาสตร์ใหญ่ความน้ำไทยเยอะๆ เมื่อนี้เราจะเกี่ยวข้าวเราต้องมองครับ เตแห่งสารา โอ้ย ทำมาข้าศึก นักการเป็นที่ที่ว่าเป็นสองมือถือดาบเป็นไกล นักรบไทยของพระเจ้าตาก จากสันกรุงอยุธยา ของพระข้าจะมาทวงคืน แผ่นดินไทยนั้นทัพข้าศึกล้อมหัวใจก็นาทีนี้คือที่เรื่องราว นักรบกลายเป็นศพ ความปลาชัยเจ้าตากคนมาแผ่นดินไทยสลาย นักรบคือนักรบ สองคนสุดท้ายมาดูกัน จบเรียบร้อยเลยนะ ใครที่ดูคลิปนี้ ใครที่ดูคลิปนี้ อุ้ย เอามาฝั่งทองกันเลย จะรับแรงกว่า ใครที่ดูคลิปนี้จบ ขอคนละหนึ่งซับสไครบ์และหนึ่งผู้ติดตาม หนึ่งซับสไครบ์และขอหนึ่งไลค์ได้ไหมครับ ความฝันทุกคนอยากเป็นว่าผมจะเป็นทหารนะครับ มันเรียก โอ้ย ทมิฬเหมือนกันเลย มันก๊อปปี้ผมมาหรือเปล่า ไม่ใช่ ผมจะลองไปนะ เอาก็ เป็นน้อยเกิน เราไม่เอาดีกว่า ต้องปกป้องกำลังของเราไว้เยอะก่อน ผมก็เป็นคนใจร้อนเหมือนกันนะ โอ้ย อะไรก็จะบุก บุกไปก็ตายสิครับ บุกเลยนะครับ บุกเลยครับ ไม่ไหว ทำไม ลูกเกมนี้อยู่ทำไม ทำไมสิ โอ้ย ฝั่งนั้นบุก ทำไมฝั่งเราแข็งแกร่ง โอ้ย ช่วยด้วย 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 ตายครับ จะไปรอดเลย ไม่ ฝั่งเราตายไปเลย อนาคตเป็นยังไงกันนะครับเนี่ย ดูเลือดไปก่อนเลย อุ๊ย กลับ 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 โอ้ my god อะไรวะเนี่ย ทำอะไรเลย โอ้ย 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 ช่วยด้วย โอ้ย ช่วยผมหน่อย ตัวของ ฮ่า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  ลงไม่ได้นะ ทำนี่นะ ตายเลย ตายเลย โอ้ ฮ่าฮ่า ผมชอบเล่นเกม ซีกัวเลกาซี่มากเลยครับ เพราะมันสนุกดี มันคือเกมหัวไม้ขีด ใช่ มันคือเกมอะไร อุ้ย ของมันมีเมอร์รี่ด้วย ของผมก็มีนะ แต่ไม่ได้เล่น ไปเลย ทนไม่เอา ทนไม่ไหวแล้ว อยากจบแล้ว
Archidons, fire!
ไม่ต้องเรียกอะไร ผมไม่ได้ธนู โอ้ย ตายหลายคนมาก โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่นะครับ ก็อดทุกคนค่ะ ฆ่ามัน ฆ่ามัน ทุบทอง ทุบทอง ให้มันเป็นทรัพย์สินของเรา เว้ย เว้ย เฮ้ย เฮ้ย ไปก่อน หนีก่อนละ โอ้โห มันเลยนะทุกคน โอ้ my god ผมมาใส่คลิปชูไปดีกว่า มันไม่ใช่คลิปชูหรือเปล่า น่าจะใช่ ไปไปไป มาใกล้แล้ว โอ้ย What the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck? คือทำไมเอา รู้สึก เฮ้ย เขาวิ่งหลบทางนี้หรือเปล่านะ เห็นหรือเปล่า เออ คนวิ่งหลบแบบหนู ตายเลย ไอ้นี่ก็เก่งนะ เฮ้ย จะเก่งเกินไปละ เก่งกับกูไม่ได้ โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้ย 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 ฉีกมาเป็นทาง เราต้องส่งนายพลทหารศึกของตัวเขา แล้วก็รบกวนพระเจ้าของ นี่ โอ้โห ไปไม่ถึงที่ ตายหมดเกลี้ยง เฮ้ย อย่าเพิ่งมาครับ ใจเย็นๆ ก่อนครับ ผมขอโทษครับพี่ ทีหลังผมจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว ผมขอโทษครับพี่ โอ้ย อย่าทำผมเลย ฮ่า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  นี่ผมเธออยู่ ตุ้มเตะตุ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ อดฆ่าเลย ไอ้ตายหมดเกลี้ยงแล้วอะ เออ ออกมาเลย มันไม่ไหวแล้ว ก็ต้องเรียกทัพหลวงมาช่วย ไปเลย
Archidons, fire!
ผมผิด อ่ะ มันกลัว มันไม่ได้กลัวหรอก มันแค่ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องหรอก แล้วคน โอ้โห อะไรเนี่ย นี่สามารถหลบได้โคตรตึงอะ ไม่ตึงอะ โอ้โห ผมก็มีนะ แต่ผมแค่แบบไม่เลือกเลย คืออยากลองดูใช่ไหม ได้ แต่ผมเลือกมา สู้กันไปก่อนแล้วกัน ไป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 จัด เฮ้ย เฮ้ย เก่งกว่าผมไม่ได้นะครับน้อง ทุกคนหนีเร็ว เร็ว ไส้ศึกมันมาต่อสู้เรา ไส้ศึกมันมา ไอ้ไส้ศึกบ้าเอ้ย นี่เรียกกับแพ้กับคนมากน้อยกัน ต้องเลือกมือดีกว่า ดีกว่า เพราะว่าเขามาแบบที่จะพบเป็นประเทศไทยรวมด้วยชาติไทยเป็นประชานะ ปัจจัยของไทย ที่นั้นลงของเราไม่ได้ เต็มไปด้วยไม้ไปไปไป เอา บุกเลย ตายดิไก่ มาดิ เก่งมากเหรอ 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 ไม่ดีกว่า โอ้โห ยิงไม่ได้ โอ้โห ดาเมจ 170 ไป ไป ยิงเข้าที่เบ้าไข่ โดนเลย อืม
Attack.
ตีมัน โอ้โห ตาย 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 โอเค ถล่มบ้านเมืองผมมั่ง เพื่อประเทศบ้าน เพื่อประเทศบ้านเรา เย้ เย้ ชนะสักที โอ้ ใช้เวลาไป 8 นาที 37 วินะครับ โอ้ my god ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมอยากถึง 200 ซับสไครบ์นะครับ ขอบคุณครับ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย